นี่แม่นางปิ้งปลา แม่นางปิ้งปลาน้ำโขง กินกับตำบักหุ่ง น้องมิวอยากกินไหม หอมจังเลย หอมจังเลย นางตำบักถั่วแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง กินกับปิ้งปลา ปิ้งปลาน้ำโขงสดๆเลย กับข้าวเที่ยงพี่น้อง เอื้อนางเพิ่นกินข้าวค่ำมื้อนี้ค่ะ บ่มีเวลาเลย มามาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ มาจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า
สวัสดีครับ
เอื้อนางปิ้งปลาพี่น้อง
สวัสดีครับ นี่มีคนร้อนพี่น้อง
ปิ้งปลาตำบักถั่ว
มีคนร้อน คนร้อนหงุดหงิด
น้องมิวครับ
ครับผมก็ลูก
น้องมิว มื้อนี้ฮ้อนแท้ฮ้อนหว่าพี่น้องเอ้ย แล้วก็อากาศก็เป็นพิษ แบบว่าอัน PM หลายสองมื้อแล้ว มัวไปเบิดเลย อยู่แคมป์ของนะมัว
มัว แนมบ่เห็นหยังเลย
มัวปานควันไฟ
แสบตาแสบดัง
บรรยากาศก็แบบเหงื่อไหลไคลย้อยเลยเนาะ น้องมิวร้อนครับ ร้อน อยากไปเที่ยวตากแอร์หรือเปล่าเนาะ ไปแมคโครไหม ไปแมคโครไหมครับ
ฮ้อน ตรงนี้น้องมิวไห้ไห้เลย เมื่อวานนี้น้องมิวขี้ตาเต็มตาเลย สงสัยแสบตา
ขนาดเจ้ามียังแสบจมูกเลยพี่น้อง ขี่มอไซค์มา ปลา
ปลาแซ่บๆนะ ปลา
อันนี้ตัวน้อย
ปลามาเลย ปลาน้อยๆ ปลาตรงนี้ที่เราซื้ออัน ตัวน้อยๆที่ซื้ออันอยู่กับอันมันก็ให้ค่ะ ปลาที่แม่เราถามเนาะ
เราอยากอะเนาะ คิดฮอดแม่เด้พี่น้อง
นะคะ บ่ค่อยมี
ปิ้งปลาใหม่ๆ แม่เรามัก
ปลาสด
ๆ นัวเนาะ เอื้อนางเพิ่นสั่งปลาได้พี่น้อง ก็เลยโทรหาสามีว่ามาเอาปลาไปปิ้ง
มาแบ่ง
เลยว่าแล่นมาหาเอื้อย มาเพราะว่าเอื้อยยังบ่ได้กินข้าว วนหั้นวนนี่ มันแขนเพิ่นดำ
จกกินในหม้อ มันจกถุงอ่ะ ผ่านปิ้งปลา น้องมิวงอแงพี่น้อง ฮ้อน ก็เลยเป็นยังไม่กิน บัดนี้แบบเพิ่นนอนเนาะ พอดีอันเขาเจ้าเอาปลามาให้ เลยมาปิ้งปลา
คั่วแล้วเฮ็ดใดไว้เลยนะ
มาสิทอด ก็แบ่งให้เขา นี่ก็แบ่งมาให้อยู่นะ ผมมาอยากกิน
อืม กัดมือตัวเอง
เนาะจ้ะ มันคมขี้ร้อนงอแง มันคือดื้อ
น้องมิวครับ น้องมิว
ครับผมเลย
น้องมิวเอ้ย <laughs> น้องมิวจ้ำม่ำรูปหล่อมากเลยเพิ่นว่า เข้าไปเลาะโลตัสนะพี่น้อง ใช่หรือเปล่าน้องมิวอยากไปอ่ะไม่ใช่ผู้ใหญ่บ่เพิ่นว่า <laughs> ไปเลาะ อ้างน้องมิว
ของ ใบไม้กับปกติมันบ่ลงเลยไม่ค่ะ
เงียบสงัด ปกติฝั่งลาวค่ะอยู่ริมโขงแนมไปจะเห็นภูเขาพี่น้อง มืดมัวตัวเลยบ่เห็นเลย คนก็บ่ค่อยอัน พลุกพล่านปานใดนะ กายมาริม
ใส่กระบอกมา
เขาเจ้าอันย้านควันพิษนะ
ผักที่น้องซื้อมาให้พี่น้องผักหอมลาบหอมรวม กินขึ้นมาแล้ว
กินเก่งเนาะ
เนาะ
เมื่อนั้นน่ะเขาเจ้าเก็บมาสดๆ มันเก็บได้โดนบ่เปื่อยง่าย
อ่า
น้องมิวสิกครับ น้องมิวสิกครับ <laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ยิ้มหน่อยเร็ว
น้องหน้าแดงเลยพี่น้อง
จ๊ะเอ๋ มัมมัม มัมมัม แม่กินมัมมัม เพิ่นว่าบ้านพี่นางต้องทุบทำฝาใหม่ว่ะ
บ้านเช่าพี่น้อง
ก็เลยตอบเพิ่นไปแล้วว่าเป็นบ้านเช่า เฮาเฮ็ดหยังเพิ่มเติมไม่ได้เนาะ
เฮาก็บ่อยากเฮ็ดแล้วเฮ็ดได้อยู่ เฮาก็บ่อยากเฮ็ด คนบ้านเขาเจ้า เจ้าของบ้านเพิ่นเฮ็ดให้ถึงจะทุบ
จักเนาะ คันว่าเฮาเช่าโดนเพิ่นเฮ็ดให้ดีๆ เออ ไคเนาะ ນ້ຳຮ້ອນປານຢູ່ເຕົາອົບພີ່ນ້ອງ ເຫື່ອໄຫຼໄຄຍ້ອຍ ໄດ້ແຕ່ອອກໄປນັ່ງຢູ່ຕຽງເນາະ.
ตอนแลงเอาน้องมิวไปนั่งเลย นอนเลย ให้เพิ่นผ่อน กินหลายๆ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ สองกำปั้นเลย โอ้ แม่ไม่ได้ว่า แม่ไม่ได้ว่า หวาน
ສຽງພັດລົມພີ່ນ້ອງ.
เออ ลืมปิด
ສຽງນ້ອງ
ปิดแล้ว ฮ้อน
ປິດກໍບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ຮ້ອນແຮງ ປິດໃຫ້ນ້ອງມິວຮ້ອງກາກເລີຍ.
ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่า หน้าแดงหน้าดำไปเนาะ
กินข้าวเสร็จก่อนเนาะ ค่อยไปเลาะหลังบ้าน
ก้มหน้าก้มตากินหนึ่งเหรอ
หน้ามุ้ยแล้ว โอ้ย
จะกินอีกหนึ่ง
เบิ่งแม่กินน้ำเลย
แซ่บอยู่เหมือนกัน
แซ่บเปรี้ยวหวาน มีตัว
แต่มัน ข้าวหามปลา ขวดน้ำเนาะ ปลาค่ะ ปิ้งกินสดๆ แล้วแซ่บใหม่ๆ แต่ถ้าเอาไว้มากินอีกมันก็บ่แซ่บ อย่าดึงเลยลูก โทรศัพท์ตกแล้ว กินแคมน้ำเนาะ ปิ้งกินแคมน้ำกินแซ่บ
เจ้าไปกินแถวป่าเนาะ
สมัยก่อนไปได้ เกาะหัวดอนนะ หัวดอนฝั่งลาวฮะ ขี่เฮือไป ปิ้งปลา
บ้านดอนโดนนะพี่น้อง มันมีเกาะนะ เวลามีหมู่อยู่ในเกาะอะนะ นัดกันไปกิน ตะกี้ผัดข้ามไปมาสะดวกเด้ เรามีไปเทื่อหนึ่ง ไปนำเอื้อย
สมัยตะกี้ไปง่ายมาก
ขี่เฮือไปพี่น้อง ขึ้นไปเกาะนะ เป็นหมู่บ้านบักใหญ่เลย
ยิ้มมา แม่พูดนะ แม่หิวข้าวอ่ะ
แม่หิวข้าว
ยิ้มเหรอ ยิ้มหล่อให้เลยเหรอ ยิ้มนี่หล่อเด้ คนนี้เนี่ย ยิ้มหล่อมากเลยครับ
ยิ้มใส่กล้องหน่อยเร็ว
ยิ้มโชว์อันกล้องหน่อยลูก เร็ว
ไหนไหน ฮัลโหลอยู่ไหน ฮัลโหล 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 เพิ่นแนมแม่พี่น้อง แนม แนม แนมแม่
อยู่กับใคร มากินปลา มากินปลาก่อน
มากินปลาครับ แม่นางกินข้าวแล้ว แล้วก็ไปคั่วปลาต่อพี่น้อง เพราะว่าปลายังแช่น้ำไว้อยู่ยังหน่อยหนึ่ง คั่วไว้ทอดกินเนาะเอื้อยนาง ตอนนี้แม่นางไปคั่วปลาแล้วครับ แม่นางไปคั่วปลาครับ ผมอยู่กับน้าหมีรอครับ เนาะ อยู่กับน้าหมีรอครับ นะ ไม่กินมือนะ แอะแอะนะ แอะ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  หิวมัมหรือยัง หิวมัมหรือยังครับ หิวมัมหรือเปล่า ไหนเรียกแม่สิ แม่นางทำอะไรครับ แม่นางทำอะไรครับ ไปดูแม่ไหม ไปดูแม่นางไหม แม่ไปไหนแล้ว
หล่อเลยเด้ บัดยิ้มนี่นะ
แม่นางคั่วปลาพี่น้อง
หล่อเด้ บัดยิ้มนี่นะ
เอามาส่งกำลังใจให้แม่นางสู้ๆ แม่นางสู้ๆ นะครับ
มันหล่อเด้
ผมเป็นกำลังใจให้ครับ
เออ ปลาลูกนี่ นี่ปลา ปลาตากลม
ปอปลาตากลม เห็นไหม หือ
ปลานี่ก้อยแซ่บ คันได้สดๆ มา ปลาสะอีคือกัน เนื้อมันหลาย
ไซส์ใหญ่มีบ่ปลานี่
มีส่ำแขน เคยเห็นแต่ส่ำแขน ปอปลาตากลม
มองใหญ่เลย
อู้ น้องเคยเห็นปลาเหรอลูก น้องเคยเห็นไหม
ปอปลาตากลม